สวัสดีนะคะ ช่องลำไยค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวแหอีกแล้วนะคะ อีกเช่นเคยนะคะ แหสานมือที่เราทำออกมานะคะ เราก็มาดูกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นแหสิบหกเสานะคะ ขนาดตาเจ็ดเซน ยาวเก้าศอก เป็นแหเผานะคะ เป็นด้ายเบอร์หกค่ะ อันนี้ลูกค้าไม่ยอมนะคะ ลูกค้าเอาสีขาวก็ลูกค้าก็เอาเต้นเนื้อนะคะ เดี๋ยวเขาไปติดลูกเองนะคะ ค่ะแล้วก็มาดูกันต่อเลยนะคะ อันนี้จะเป็นผืนที่สองนะคะ ที่ลูกค้าสั่งเรามานะคะ เป็นจอมดอกบัวเป็นแหสิบหกเสาขนาดตาหกเซนความยาวแปดศอกนะคะ ด้ายเบอร์หกเป็นแหเผานะคะ ติดลูกพร้อมใช้นะคะ ย้อมด้วยสีย้อมไหมนะคะ ลูกค้าสั่งแห สั่งแบบมีเผานะคะ ย้อมด้วยสีย้อมไหมสวยงามนะคะ
ค่ะเราก็มาดูกันต่อเลยนะคะ ผืนที่สามนี่จะเป็นแหเอ็นฟ้าค่ะ ขนาดตาสี่เซนนะคะ ต่อช่วงนะคะ ต่อบัวต่อช่วงนะคะ เป็นเนื้อแหอย่างเดียวยาวแปดศอกนะคะ ในลูกค้าสั่งนะคะ แล้วก็ผืนที่สี่ก็จะเป็นแหเอ็นเหมือนกันนะคะ แหเอ็นขนาดตาห้าเซนนะคะ เอ็นฟ้าตาห้าเซนติดลูก ผูกเพานะคะ พร้อม อันนี้พร้อมใช้นะคะ ผืนที่ ผืนต่อมานะคะ ก็จะเป็นแหสานมือค่ะ เป็นแหเป็นแหสานมือขนาดตา เจ็ดเซนนะคะ เป็นจอมดอกบัวเจ็ดเซนได้เบอร์หก เป็นแหงม ยาวเก้าศอกนะคะ ต่อมาก็จะเป็นแหสานมือเหมือนกันนะคะ ขนาดตาแปดเซน นะคะ ตาแปดเซนยาวเก้าศอกเป็นแหงมนะคะ เป็นด้ายเบอร์หก สองผืนนี้เป็นด้ายเบอร์หกนะคะ เป็นสานมือนะคะ ย้อมด้วยสีย้อมไหมค่ะ ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ